สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ผมเสียลุงครับผม เพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา
น้ำโค้กเย็นๆก็มีเด้อ
ร้อยล้านครับผมนะสวัสดีครับอ่าสวัสดีกันตอนเที่ยงเที่ยงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> มาเจอกันอีกแล้วนะอุ้ยเดี๋ยวนะนะอ่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวอ่าวันนี้นะครับมาเจอกันตอนเที่ยงพอดี วันนี้มีโอกาสได้ออกมาสำรวจมาพูดคุยมาหาลูกค้านะมาหาลูกค้า เพราะว่าเราเป็นไงครับ ตัวคนเดียวนะ ตัวคนเดียวหน้าตานะครับ เด็กๆนะครับนะเราตัวคนเดียวนะ แล้วก็ออกสำรวจหาลูกค้าไปนะ วันนี้ก็เลยมาอยากจะให้เคล็ดลับอีกอันนึงนะสองสิ่งที่ทำให้ลูกค้าซื้อบ้านเรานะสองสิ่งที่ทำให้ลูกค้าซื้อบ้านเรานะ ใครอยากจะรู้บ้างนะ กดหนึ่งนะให้หน่อยนะ วันนี้ไหนๆก็มาให้เกี่ยวกับการสำรวจตลาดการขายแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาให้นะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งไปเลยนะสองสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อบ้านเราดีกว่าอ่ะอันนี้หัวข้อนี้นะ พอดีผมได้มานั่งกินข้าวนะ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะประจำฉะนั้นบางทีพอกินเสร็จปุ๊บผมก็เลยนึกได้นะโอเคอ่ะโอเค ใครต้องการนะครับ เคล็ดลับตรงนี้บ้างสองสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อบ้านเราครับนะกดหนึ่งมาให้หน่อยนะนะวันนี้ให้กันแบบเต็มๆไปเลยนะครับ ให้เกี่ยวกับการขายไปเลย เราก็สามารถเอาความรู้พวกนี้ไปแล้วก็ไปลงมือทำแล้วก็ไปสามารถทำขายได้เลยนะอ่ารอเพื่อนเข้ามาก่อนนะ เพราะว่าวันนี้อ่าเราขึ้นเฟสสองพอขึ้นเฟสสองเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเราจะต้องมาอะไรอะไอมาควบคุมหน้างานพอดีไอได้นัดพูดคุยกับช่างนะไปดูหน้างานดูแบบกันก่อน ตกลงราคากันก่อน แล้วก็พูดคุยกับไอ้ผู้รับเหมาถมดินประมาณนี้นะครับ หลายอย่างแล้วก็เก็บรายละเอียดหลังที่หนึ่งพอหลังที่หนึ่งแล้วก็จะส่งมอบนะก็ไปติดต่อธนาคารนะครับ ว่าเรื่องหลังที่หนึ่งไปถึงไหนแล้วติดขัดอะไรยังไง ก็ดำเนินการไปก็เหนื่อยนะก็เลยมานั่งกินข้าวเที่ยงนะแต่ก็นึกถึงพวกเราโอเคแสดงว่ากดหนึ่งทุกคนเลยนะ ฉะนั้นนะครับ สองสิ่งที่ทำให้บ้านผมขายได้หรืออมีคนตัดสินใจซื้อนะเพราะว่าบางทีอ่ะมันเราใช้กลยุทธ์อะไรมาหมดเรียบร้อยแล้วลูกค้าสนใจมีแบบอะไรทำเลดีเรียบร้อยแล้วนะลูกค้ามาตัดสินใจซื้อนะครับมาดูนะตัดเอ้ยยังไม่ตัดสินใจซื้อตัดสินใจมาดูหน้างานมาดูบ้านนัดพูดคุยกันนะ สองสิ่งนี้ที่เราจะต้อง ทำนะหนึ่งนะ โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นจะเป็นตัวที่ว่าจะตัดสินนะครับ จะตัดสินว่าลูกค้าเนี่ยนะ จะซื้อเราหรือไม่ซื้อ เพราะว่าบางทีเรานะครับลูกค้าโอเคเราคำนวณวิเคราะห์เบื้องต้นแล้วว่าผ่านแล้วลูกค้าจะตัดสินใจจองหรือไม่ เขาจะถามว่ามีโปรโมชั่นอะไรมีของแถมอะไร นะผมเนี่ยโดนมาทุกเคส ทุกที่นะฉะนั้นเราจะต้องมีโปรโมชั่นที่สามารถให้เขาอะไรนะ ยอมจ่ายเงินให้เราอะถ้าถ้าเขาได้โปรโมชั่นนี้ไปฉะนั้น เราต้องไปคิดมาแล้วว่าโปรโมชั่นของเรานะที่เราจะต้องแถมให้ลูกค้าเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วโดนใจเขานะ ฉะนั้นแต่ว่าหลักการของผมผมก็จะดูคู่แข่งก่อนดูสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะว่าเขาแถมอะไรไปบ้าง นะเพราะว่าถ้าเขาแถม ประมาณไหนเขาก็จะมีอะไรนะเขาก็จะบอกว่าเอาทำไมตรงนั้นแถมอันนี้ทำไมเราไม่แถมอันนี้แบบเนี้ยฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่า เราจะต้องเป็นไงครับ พอไปสำรวจดูก่อนว่าคู่แข่งเขาแถมอะไร แล้วเราก็มา หาโปรโมชั่นของเราว่าเราจะแถมอะไรเหมือนลูกค้าไหมหรือว่าจะทำให้มันเด่นกว่าลูกค้า เพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้มันเด่นกว่าลูกไอไอ เด่นกว่าคู่แข่งนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาไปถามคู่แข่งมาแล้วถ้าเราไม่ อ่ามีโปรโมชั่นที่เด่นกว่าคู่แข่งนะ อาจจะเป็นไงครับเขาตัดสินใจห้าสิบ ห้าสิบครับ จะซื้อเราหรือซื้อเขา ฉะนั้น โปรโมชั่นที่เราจะต้อง มีไว้มัดใจลูกค้าเพื่อที่จะยอมให้เขาเซ็นเราจะต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับ ห้ามอึกอึกอักอักนะ เราเป็นเจ้าของโครงการเราจะต้องเป็นไงครับ กล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าแถมนะถ้าถ้าเวลาเราพูดหรือเราแถมอะไรนะให้พยายาม พูดแล้วก็ ด้วยความหนักแน่น ห้ามอึกอึกอักอักอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เอาคือเราบอกโอเค อ่าผม อ่าแถมแอร์ สามตัวแต่คุณพี่ จองวันนี้เลยไหมครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยโอเค ผมปลูกหญ้าให้ฟรีถ้าคุณพี่จองวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่พี่น้องเขตหนึ่ง
นะ หรือว่าผมนะครับแถมปั๊มน้ำถังน้ำเลยถ้าคุณพี่พร้อมโอนวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่โอนวันนี้แต่ถ้าไม่จองวันนี้นะพรุ่งนี้อาจจะแถมแค่แค่แอร์สองตัวแค่แอร์หนึ่งตัว นะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน
เข้าคูหาบัตรสมาชิกกาเบอร์เก้า เบอร์เก้า เบอร์เก้า นายสุพลตั้งพัฒนากูลหรือ
พอดีเสียงดัง นะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาล
เขาหาเสียงกัน ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับก็คือโปรโมชั่นเราจะต้องไปคิดก่อนว่าเราจะแถมอะไรแถมเหมือนคู่แข่งไหมอ่าแต่อาจารย์ไม่แนะนำว่าให้แถมเหมือนคู่แข่งเราจะต้องมีจุดต่างกว่าคู่แข่งครับอ่าอันนี้คือนะครับจุดสำคัญโปรโมชั่นใครก็แถมได้แต่เราจะแถมแบบไหนให้มันโดนใจลูกค้าคือเราไปดูคู่แข่งก่อนคู่แข่งเขาแถมอะไรให้เราแถมสิ่งที่เหนือชั้นกว่า นะ แล้วที่สำคัญนะครับพอเราแถมปุ๊บแล้วเนี่ย ยังไม่พออีกนะเราจะต้องมีก๊อกสองไว้อีกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่วนมากเขาจะขออีกนะเราจะต้องมี อีกก๊อกหนึ่งไว้นะฉะนั้นเราจะต้องนะครับ มีอยู่ของแถมมีอยู่ทั้งหมดสองช็อตให้เราไปคิดกันไว้ด้วยนะ ทีเนี้ยข้อที่สองนะครับที่เราจะต้อง อ่ามีถ้าอยากจะทำให้เขาตัดสินใจซื้อ ก็คือในเรื่องของบริการของเรานะอันนี้ขาดไม่ได้นะบริการของเรานะครับเป็นแบบไหนนะก็คือนะครับเราจะต้องเป็นไงพูดคุยเขาเขาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งพยายามอ่าพูดเกี่ยวกับการขาย ให้เรานะครับเราไม่ใช่ว่าพอมาปุ๊บเราจะแบบว่าให้ลูกค้าจองอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวเลยอันนี้ไม่ดีนะเราจะต้องให้ลูกค้านะครับ มาดูบ้านเขาถามอะไรให้เราตั้งใจฟังก่อนแล้วเราพยายามนำเสนอนะตัวบ้านของเราที่ข้อดีของเรานะบอกเข้าไปว่าเออของเรานะครับกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำดีแบบไหนทำเลใกล้ไกลแบบไหนคือเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลนะเราอย่าพยายามพูดเยอะนะครับเราพูดนะครับให้ พอดีน้อยไปก็ไม่ดีพูดเยอะไปลูกค้าก็น่าเบื่อนะครับ พูดน้อยไปลูกค้าก็ไม่เชื่อมั่นฉะนั้นเอาพอดีพอดีอ่าลูกค้าถามอ่าเราตอบไปนะครับให้มันนิดหน่อยนะ เราอย่าพยายามยัดเยียดให้เขาจองนะทีนี้พอเขา บริการเขารู้สึกว่าของเราเป็นไงครับเป็นกันเองไม่ไออะไรนะไม่กดดันเขานะ เขาก็จะรู้สึกสบายใจเขาก็จะเริ่มพูดในความต้องการของเขาออกมานะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยถ้าเราไปยัดเยียดสิ่งจะให้เขาซื้อเลยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเขาจะพยายามปิดกั้นนะ ฉะนั้นของเราพยายามพูดคุยเป็นกันเองนะครับถามว่าไปอยู่ไหนมายังไงทำงานอะไรสนใจบ้านหลังไหนประมาณไหนอ่าเราก็นะครับพูดคุยกับเขาไปถามสุขสุขดิบไปก่อนนะแล้วพอเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็จะรู้สึกว่าเราเป็นมิตรที่ดีกับเขานะแล้วเราก็ ให้ข้อมูลไปแล้วนะ ส่วนมากที่ผมเจอ ลูกค้า จะไม่ จองณวันนั้น นอกจากว่าลูกค้าอยากได้จริงๆผมก็เจอมาหนึ่งเคสเพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ย คือส่วนมากลูกค้ามาดูแล้วก็กลับไปตัดสินใจ พอกลับไปตัดสินใจแล้ว ลูกค้าก็จะ โทรกลับมาคนที่โทรกลับมาติดต่อกลับมาหาเรานั่นแหละคือลูกค้าตัวจริง พอลูกค้าตัวจริงคนนั้นโทรกลับมาหาเราเราจะต้องย้อนไปดูข้อหนึ่งว่าเราจะมีโปรโมชั่นปิดการขายกับเขายังไง นะเพราะว่าเขาโทรกลับมาแล้วนั่นแสดงว่าเขาพร้อมที่จะซื้อเราประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับข้อหนึ่งหรือข้อตกลงที่เขาจะยื่นมาว่าเราอ่ะทำให้เขาได้ไหม นะ เราในฐานะเป็นเจ้าของโครงการ เราจะต้องเป็นไงครับตัดสินใจพรวดพลาด คำนวณ บอกว่าโอเคได้เลยพี่อ่าอย่าไปบอกว่าโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้คำตอบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรบอกนะเดี๋ยวผมโทรบอกนะอันนี้ไม่เอาครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเป็นไงเขาตัดสินใจที่จะโทรมาหรือว่าติดต่อมาที่จะซื้อกับเราแล้วเหลือแค่ว่าเราเอาข้อหนึ่งเนี่ยไปใส่ให้เขาไปนะนะ ทีเนี้ย พอไออะไรนะพอบริการดีแล้วนะครับทีเนี้ยบริการหลังการขาย เป็นเรื่องสำคัญสมมติว่าพอเรานะครับ มีคนซื้อหลังหนึ่งหลังสองไปแล้วนะหรือว่ามีเขาจองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พยายามติดต่อกับลูกค้าไปคือส่งส่งไลน์ไปส่งภาพบ้านไปความคืบหน้ารายงานผลของธนาคารรายงานผลความคืบหน้าของบ้านที่เราสร้างเพื่อจะติดต่อกับลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะสร้างสัมพันธไมตรีนะมีอะไรพูดคุยกับเขาแก้ปัญหาช่วยเขา อันนี้นะครับบริการหลังการขายเขาก็จะไปบอกต่อ นะเขาก็จะไปบอกเพื่อนเขาต่อครับพอบอกเพื่อนเขาต่อเพื่อนเขาก็จะไปพูดคุยนะพอไปพูดคุยถึงโครงการของเรากลายเป็นว่า คนที่เขาได้รับฟังเขาเป็นไงครับ ต้องการบ้านพอดีเขาก็มาซื้อบ้านผมไงหลังสองหลังสามเป็นเพื่อนกันหมดเลย เพื่อนที่ทำงานกันหมดเลย แล้วก็หลังที่จองใหม่เฟสสองนะฮะ เขาก็เป็นเพื่อนกับเฟสแรกเห็นไหม เพราะว่าไหมเขาเชื่อเขาเชื่อคนเขาเชื่อเพื่อนที่เขามาซื้อก่อน เขาก็ มาซื้อผมกลายเป็นว่าพอซื้อปุ๊บจ่ายเงินเลยกลัวไม่ได้เห็นไหมลูกค้าคิดว่าของเราดีไงครับโปรโมชั่นดีแบบบ้านดีทำเลดี ดูแลดีกลายเป็นว่าเขาตัดสินใจซื้อเราไงนะฉะนั้นสองสิ่งนะครับที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อฉะนั้นของพวกเราจะต้องมีสองสิ่งนี้ด้วยนะครับถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นนี่นะเช่นอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมนั่งกินอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะนี่ อย่างเช่นสมมติว่าร้านอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี้มันเป็นไหนอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นถนนนะเป็นถนนอยู่ตรงนี้นะถนนอันนี้ถนนในเขตเมืองพลผมก็ออกมาสำรวจตลาดมาดูนะครับอ่า มีร้านค้าร้านขายมอเตอร์ไซค์โอ้โหมีแต่คนร่ำรวยทั้งนั้นเลยนะแสดงว่ากลุ่มลูกค้าถ้ามีคนร่ำรวยแบบนี้ก็แสดงว่ามีเศรษฐอ่ามีเขาเรียกว่า ฐานเศรษฐกิจที่มันดีก็มีกลุ่มลูกค้าทั้งสูงทั้งกลางนะครับรวมอยู่ด้วยนะอ่าอันนี้เห็นไหมอย่างสมมติว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมมากินอยู่นี้ก็เป็นไงครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็เป็นไงครับนี่มีโปรโมชั่นที่ว่าคุณแม่จัดก็คือ พอมาปุ๊บก็เติมอ่าเติมอันนี้ได้เห็นไหม พวกไก่พวกอันนี้อันนี้เติมไม่อั้นใช่ไหมแม่เนาะ อ่าอันเนี้ยเติมไม่อั้นเลยนี่เห็นไหม อันนี้คือโปรโมชั่นเติมไม่อั้นเลยเห็นไหมคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวนะอ่าชามเล็กชามใหญ่นะครับพิเศษพิเศษแต่ว่าตรงนี้ให้ลูกค้าเนี่ยครับมาตักเอาไปได้เลยเนี่ยไม่มีหวงนะกินหมดไม่เป็นไรตักไปเลยนะทีนี้เวลาลูกค้ามาตักนะกลายเป็นว่ามีแต่กระดูกไก่อะไรเป็นใหญ่ๆเป็นจานๆไปเลยนะ อันนี้คือเป็นไงครับคุณแม่เขาจัดอะไรครับ จัดโปรโมชั่นไงครับจัดโปรโมชั่นคือ ให้ลูกค้า เติมพวก เลือดพวกข้อไก่แบบไม่อั้นไปเลยนะแล้วก็บริการนะครับของคุณแม่ก็คือ บริการก็คือให้ตักเอาเองเสิร์ฟน้ำเองบริการเองดูแลเองกลายเป็นว่าบริการหลังการขายนะดีมาก ลูกค้ามาจำชื่อลูกค้าได้พูดคุยกับลูกค้าได้ร้องเรียกลูกค้าได้ลูกค้าเขาก็รู้สึกเป็นกันเองเขาก็อยากจะมากินอีกนะอันนี้บ้านของเราก็เหมือนกันอ่าถ้าเกิดอย่างผม อ่าไปทำตัว อ่าไม่ดีพูดจาไม่ดี อ่าเหมือนกับว่าเอ้ยเรามีเงินแล้วเราไม่ง้อคนซื้อกลายเป็นว่าก็ขายได้แค่หลังเดียวแค่นั้นแหละเขาไปพูดถึงในสิ่งที่ ไม่ดีของเราคนอื่นเขาก็ไม่อยากจะมาไงเขาบอกโอ้อย่าไปซื้อเลยโครงการเสียรุ่งนั่นนะ มาดใหญ่ตัวพูดใหญ่ตัว ไม่ง้อคนซื้อตัวอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นสองสิ่งนี้เราจำเป็นจะต้องมีนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวรบกวนเวลาพักเที่ยงของพวกเราเท่านี้อ่าโอเคเท่านี้ก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเจอกันครับผมสวัสดีครับ